MEWKY รีวิววันนี้นะคะ เราจะพามากินของหน้าโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่เราจะไปวันนี้ก็คือจะเป็นโรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์นะคะ จังหวัดภูเก็ตนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงเลิกเรียนนะคะ เด็กๆกำลังเอ่อออกมาซื้อขนมแล้วก็รอผู้ปกครองมารับ
เอาสี่ห่อค่ะ
ข้าวเหนียวไก่แบบนี้ห่อละสิบบาทนะคะ คืออร่อยมากชอบกินมากบอกเลย แล้วเราก็จะพาไปร้านที่สองกันนะคะ ที่เป็นร้านประจำเลย นั่นก็คือหมูปิ้งไม้ละห้าบาทนะคะหมูปิ้งโบราณแบบนี้เลย
เอาสิบไม้ค่ะ
กินประจำแบบกินบ่อยมาก อร่อยมากจริงๆ ไม่ค่อยอยากรีวิวเลยนะทุกคน แต่ว่า
ถ่าย ได้ใช่ไหม
ของอร่อยต้องบอกต่อเนาะโอเค
เอา
เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ MEWKY รีวิวนะคะ จะพามากิน หมูปิ้งหน้าโรงเรียนนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ จะกินบ่อยมากๆ กินบ่อยมาก บอกเลย ไม้ละห้าบาทนะคะ เป็นหมูปิ้งแบบโบราณนะคะ นี่ signature อยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนความอร่อยมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราราดไปเลยว้าวเป็นไง เป็นไง น่ากินเนาะโอเค แล้วก็จะมี และอันเนี้ยภูมิใจนำเหนือมาก ไม่รู้ใครเป็นเหมือนเราไหมนะ จะชอบกินข้าวเหนียวที่เขาทำมาแบบเนี้ยห่อละสิบบาท เวลาไปซื้อก็คือประมาณกินคนเดียวอ่ะประมาณสองห่อ นี่ เราจะไม่ซื้อข้าวเหนียวนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวโอ้ย หายไปห่อหนึ่ง มีคนขโมย นี่วันนี้ก็ซื้อมาสามห่อ แต่อาจจะกินแค่สองห่อหรือห่อเดียว เนาะ โอเค โอเคอีกแล้ว ก็มากินกันเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ประเดิมด้วยไอ้นี่ก่อน นี่นะคะ อืม อืม อร่อย อร่อยมาก The best บอกเลยจริงอืม อือหือ อือไปเลย ไปกันต่อ อือหืออร่อยจริง จริงๆร้านเนี้ยบอกเลยว่า เป็นร้านที่ไม่ได้อยากรีวิวเลย เพราะว่า ห่วง ซ้อมพูดไว้ก่อนเผื่อว่าคลิปมันแมสขึ้นมาอะไรอย่างนี้เนาะ แต่จริงๆอร่อยไหมละห้าบาทอืมดูมันสิ มันที่แทรกซึมเข้ามา หมดเลยนะคำนี้นะ อือหือ หลอดด้วยนี้เออปั้นเป็นกลมๆ อืม อร่อยเกินไปเลย อืม จำมาแล้ว อืม